เดือนเก้าสุดเซอร์ไพรส์ช็อปโดนใจ แลกซื้อสินค้าสุดคุ้มกับโอช้อปปิ้ง แลกซื้อสินค้าจากแบรนด์ชั้นนำ เพียง เก้าสิบเก้า บาท หรือแลกซื้อสินค้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็มีให้เลือกมากมาย เมื่อช็อปครบทุก หนึ่งพันห้าร้อย บาท รับ หนึ่ง สิทธิ์แลกซื้อสินค้าราคาพิเศษ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น รีบมาแลกซื้อกันนะคะ
อยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลยที่โอช้อปปิ้ง ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า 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 เก้า